ไม่เท่าไหร่เลยนะครับผมบอนสีผมนะครับจากศูนย์นะครับสู่หลายกระถางแล้วก็แตกกอดีมากๆนะครับแตกพุ่มสวยนะครับผมใบสดใบสวยนะครับผมเพราะว่าผมเลี้ยงในโรงแบบว่าเปิดนะครับผมใน outdoor นะครับไม่ได้ใส่ในตู้อบไม่ได้ใส่อะไรนะครับผมจะสังเกตได้หากคนที่เคยติดตามมานะครับผมวันนี้นะครับผมมีสูตรดีๆมาแนะนำเลยนะครับว่าผมบำรุงยังไงนะครับผมให้บอนสีมีความงามได้ขนาดนี้นะครับผมเอาใจคนรักบอนสีทุกคนเลยนะครับผมสำหรับสูตรวันนี้นะครับหาซื้อหามาทำบำรุงได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับเห็นผลอย่างชัดเจนพร้อมนะครับผมมีเซอร์ไพรส์มากๆนะครับหลังจากบำรุงไปนะครับก็มีเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะครับว่ามันคืออะไรนะครับท้ายคลิปมีคำตอบนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ลองนำไปทำแล้วก็ลองนำไปใช้ได้นะครับมีประโยชน์ต่อบอนสีเอาใจคนรักบอนสีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็นะครับผมสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมก็พามาชมบอนสีนะครับผมว่าวันนี้ผมบำรุงอะไรนะครับใช้สูตรอะไรลงไปบ้างนะครับผมวันนี้นะครับถือว่าเป็นสูตรเด็ดมากๆนะครับที่จะทำให้บอนสีเรานะครับแตกใบแตกหลอดใบสีสวยสีสดนะครับผมเร็วนั่นเองนะครับผมจะสังเกตได้ว่าคนที่เคยติดตามนะครับจะเห็นว่าผมเลี้ยงบอนสีแบบ outdoor เลยนะครับไม่เลี้ยงในตู้อบนะครับผมก็เลี้ยงตามธรรมชาตินี่แหละครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะใช้ตัวซอสมะเขือเทศนะครับในซอสมะเขือเทศนะครับจะมีวิตามินซีนะครับมีแร่ธาตุสารอาหารครบเลยนะครับผมซึ่งจะช่วยในการเร่งกัดสีในอีกทางหนึ่งนะครับและยังหาได้นะครับตามครัวเรือนบ้านเรานะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นนมจืดนะครับค่อนข้างจะหมดอายุแล้วนะครับผมก็นำมาเป็นส่วนผสมบำรุงแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นฮอร์โมนไข่นะครับผมที่เคยทำไว้ให้คลิปที่แล้วนะครับมีแร่ธาตุสารอาหารครบบำรุงต้นรากใบดีมากๆนะครับผมก็วิธีผสมนะครับใช้ฮอร์โมนนิดเดียวนะครับประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็จะเติมตัวนี้ลงไปนะครับซอสมะเขือเทศประมาณ1ช้อนชานะครับผมนี่ไม่ใช่1ช้อนชาผมพูดผิด1ช้อนโต๊ะเลยนะครับผมแล้วก็นมจืด1กล่องแบบนี้เลยนะครับผมทั้ง3ตัวนี้นะครับคือวิตามินแร่ธาตุเร่งทุกอย่างเลยนะครับทั้งก้านใบนะครับสีสวยสีสดนะครับพอเราเททุกอย่าง ส่วนผสมลงไปแล้วนะครับเราก็คนให้ซอสมะเขือเทศละลายเข้ากับนมนะครับผมให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับวันนี้เราไม่ได้นำไปผสมน้ำนะครับเราจะนำไปใช้เพียวๆแบบนี้เลยนะครับนี่สูตรนี้นะครับวิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับตามไปดูกันนะครับผมวิธีใช้นะครับผมก็จะนำไปรดนะครับที่โคนต้นแบบนี้นะครับกระถางละ1ช้อนนะครับผมหากเป็นกระถางใหญ่ๆนะครับผมแนะนำนะครับ2ช้อนถึง3ช้อนโต๊ะนะครับ ให้เราบำรุงแบบนี้นะครับผมสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับผมตามสูตรที่ผมเคยทำไว้นะครับลองดูย้อนหลังได้นะครับทุกๆคลิปนะครับมีบอกเลยนะครับว่าทำยังไงบำรุงยังไงนะครับก็นะครับสูตรนี้เห็นผลชัดเจน 100% เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับอันนี้นะครับผมเข้าวงการบอนสีมานะครับผมก็ลองผิดลองถูกนะครับผมสูตรนู้นสูตรนี้นะครับผมก็ทำออกมาเป็นคลิปเป็นวิดีโอให้รับชมนะครับก็เอาใจคนรักบอนสีเลยนะครับผมเลี้ยงแบบง่ายๆแบบผมนะครับบ้านๆอย่างนี้นะครับเลี้ยงแบบ outdoor ไม่ต้องไปพึ่งตู้อบนะครับหรือใครมีตู้อบก็ใช้ในตู้อบก็ได้นะครับผมเห็นผลด้วยนะครับผมก็นี่นะครับผมหลังจากเนี่ยใบต้นละลายเรือนภพนะครับผมไม่แตกดอกหลอดออกมาเลยนะครับผมตอนนี้นะครับก็ต้องใช้สูตรนี้นะครับช่วยนะครับเร่งเลยนะครับผมดูอย่างกระถางนี้นะครับผม ใบก็ค่อนข้างจะสูงยาวเข่าดีเลยนะครับก็ว่าได้เลยใช่ไหมล่ะครับผมสูตรนี้นะครับมีใช้นะครับมีนมจืดนะครับมีซอสมะเขือเทศนะครับผมแล้วก็มีฮอร์โมนไข่นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเห็นผลมากๆนะครับก็เอานำไปลดแบบนี้นะครับเป็นประจำสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับผมห้ามเกินนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับบอนสีเรานะครับหากได้แร่ธาตุสารอาหารครบนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับใบสวยแล้วก็ก้านใบนี่โอ้โหแข็งแรงนะครับผมใบจะอยู่กับเราได้นานมากนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งใบเร็วนะครับผมก็ยังไงนะครับส่วนสูตรอื่นๆที่ใช้กำจัดพืชกำจัดหนอนมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเคยทำไว้ให้หมดแล้วนะครับไปหาดูย้อนหลังได้ในคลิปนะครับผมทำทุกอย่างเลยนะครับค่อนข้างจะปลอดสารหากว่าเกินกำลังที่เราจะกำจัดพวกเพลี้ยพวกอะไรนี้ไม่ได้นะครับผมก็มีไม้ตายทำไว้ให้แล้วนะครับผมลองไปหาดูย้อนหลังนะครับผมไม่ยุ่งยากเลยอุปกรณ์พวกนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ ใกล้ๆตัวนั่นเองนะครับผมตามร้านค้าตามอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับผมพามาดูอะไรนะครับเจ้าตัวนี้นะครับทิ้งใบไปแล้วนะครับทิ้งใบไปไม่กี่วันนะครับชายชนนะครับดูอะไรนะครับผมจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหมสังเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับนี่เห็นไหมชายชนแตกหลอดออกมาอีกแล้วนะครับเรามาลุ้นนะครับแล้วผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเขาจะพาดสีพาดใบมาให้หรือเปล่านะครับหน่อนี้นะครับนี่แตกออกมาแล้วนะครับผมเลี้ยงกระถางนี้นะครับตั้งแต่เบบี2ใบเลยนะครับตอนนี้นะครับ ใบเขาก็สวยงามนะครับพาดใบมาแบบนี้ให้เราเลยนะครับผมทำบำรุงสูตรมาเรื่อยๆนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมก็โดนเพี้ยลงไปครั้งหนึ่งนะครับผมก็กำจัดไปแล้วนะครับนี่เขาก็ยังแตกหลอดขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ตัวนี้นะครับผ่าหัวไปแล้วอีกต่างหากนะครับผมก็นะครับผมสูตรนี้ไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆลองนำไปหามาใช้ได้นะครับผมไม่ยุ่งยากเลยนะครับเอาใจเลยนะครับคนรักบอนสีทุกคนนะครับผม บอกเลยนะครับ อย่างกุสุมานะครับผมนี่ดูกระถางนี้นะครับ ใบสีสดมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ดูอย่างตัวนี้เพิ่งรับมานะครับ นี่เห็นไหมสมาชิกใหม่นะครับ ชมพูอันดามันนะครับผมใบเขาก็แตกหลอดขึ้นมาไหมสวยเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ อย่างอีเนานะครับผมดูก้านใบ2ใบนะครับ ชูขึ้นมานะครับ สูงลิ่วเลยนะครับ ผมใบใหญ่สมบูรณ์มากๆนะครับ กัดลายมาแบบนี้เลยนะครับผมก็นะครับผมเพื่อนๆลองไปหามาทำนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผมอย่างใบนี้เหลืองๆเนี่ยนะครับ เตรียมจะทิ้งใบนะครับ เราไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เราเด็ดทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะแย่งสารอาหารกัน เพื่อที่เราจะให้ใบใหม่นะครับ เตรียมตัวแทงหลอดขึ้นมานะครับ ผมเด็ดทิ้งไปเลยนะครับ ดูอย่างนกกระทาดีนะครับผมโอ้โหแตกใบขึ้นมาโอ้โหเกินหน้าเกินตาเลยนะครับนี่นะครับ อย่างตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมใบนี้ก็กัดลายสีชมพูมาเลยนะครับ ผมจะสังเกตดีๆนะครับ ใบจะเท่าฝ่ามือผมแล้วนะครับ อย่างนาลายเรือนภพเนี่ยผมก็จะรอลุ้นนะครับ ผมนี่นะครับเขายังไม่แตกหลอดมาเลยนะครับ ผมก็นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้การบำรุงสูตรนี้นะครับ ลองนำไปใช้ได้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาเทคนิคบำรุงบอนสีดีๆมาฝากนะครับ เอาใจคนรักบอนสีทุกคนเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย